ก็กราบสวัสดีนะครับนะ เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านอยู่กับคิงอีกแล้วนะครับกระจองของพี่คิงนั่นเองนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเออวันนี้เรามากันหลายรอบมากแล้วนะเออแต่อาจจะไม่มีคลิปลงเพราะกูตายทั้งเชียทั้งวันจริงๆวันนี้ โอ้โหวันนี้อื้อมากวันนี้ทั้งวันแล้วจริงๆวันนี้ไปโดนแปะมาสองรอบติดๆแล้วนะอ่ะแจ้งเกมมันก่อนรอบสามทุ่มวันนี้ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในรายชื่อนั้นก็ไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นวันนี้พี่คิงขอเอาทุนทั้งหมดของเรานะ มาลองแปะอีกสักรอบหนึ่งวันนี้โอ้โหวันนี้พี่คิงโดนแปะไปสองรอบติดๆแล้วนะเมื่อตอนบ่ายโดนสาวถ้ำไปอีก โอ้แม่งวันนี้อื้อมากอื้อจริงๆวันนี้โดนทั้งวันแล้วนะโอ้เมื่อเช้าได้คีโอมาเกมเดียวสรุปแม่งทำไปทำมาแม่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเคบรรยากาศในกลุ่มประมาณนี้นะเลื่อนให้ดูแบบรวดเร็วแล้วกันวันนี้พี่คิง รอบสุดท้ายแล้วนะรอบนี้เอามาเยอะสักหน่อยเอามาพันหนึ่งมาดูกันว่ารอบนี้จะจ่ายหรือเปล่านะตอนแรกว่ารอโกทามไม่มี caishen wins แต่รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีเลยนะสักวสักรอบหนึ่งวันนี้นะเท่าที่รวม เฮ้ยนะโอเคประมาณนี้ในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมรวมถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาที่อยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆเพื่อนๆก็จะแคปกันลงแบบนี้เห็นไหมเออเราก็ไปตามๆกันได้สำหรับคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูเพื่อนๆเอานะครับนะมารอบนี้รอบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะถ้ารอบนี้ ไม่ไหวเราพักกันยาวๆนะต่อกันอีกทีพรุ่งนี้เลยนะมาลองดูกันมา อ่ะหนึ่งพันสุดท้ายท้ายสุดของกูแล้ววันนี้กูจะไม่เล่นเยอะกว่านี้แล้วมา ไม้แรก วัดใจกันไปเลย โอ้วันนี้เหนื่อยมากยอมเลยวันนี้เกมแข่งมากวันนี้เกมแม่งพี่คิงสู้เขาไม่ได้ อ่ะ โอเคอย่าเลยหยุดเออมาก่อน โอ้ โอ้นี่หายใจไม่ค่อยทั่วท้องวันนี้โดนทั้งวันเลยแม่งวันนี้รู้สึกเหมือนเออ ดอกแรกมาชิงหนึ่งไม่ลง โอเคดอกแรกเปิดมาได้สองร้อยแปดสิบแปดไปก่อน โอ้โหวันนี้แปะกินพี่คิงไปพันหนึ่งแล้วนะวันนี้นะสาวท่ามอีกห้าร้อย สรุปวันนี้กูเข้าเนื้อ โอ้วันนี้เออ โอ้โหไม่ลงสักตัวแล้ว เออแต่ก็ถือว่ายังได้ วันนี้เขาแตกทั้งวันเลยในกลุ่มเลย เมื่อกี้ที่พี่คิงเลื่อนให้ดูเห็นไหมแม่งแตกกันกระจุยมีกูตายอยู่คนเดียววันที่กู อืม ไหนวะมีช่องโอ้ เคมีอะไรโอ้โหแม่งมาอย่างละตัว อืม โอ้โหแล้วว่าวทิ้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบสองโอ้โหเปิดมาสองไม้แรกได้หกร้อยกว่าพี่คิงว่าจะไหลสักนิดนึง โอ้ วันนี้ดูเหมือนเกมไม่ค่อยจะเป็นใจให้เราเลยนะแต่เรารอบสุดท้ายแล้วเอาจริงๆวันนี้น่าจะไม่เล่นแล้วถ้าวันนี้ไม่แตกแล้วนะ โอ้นี่อื้อมาก เกมแม่งแข็งกับกูเหลือเกินใจร้ายกับกูมากวันนี้ กูเมื่อเช้าคีโอก็เกือบไม่รอด แต่ก็แตกไม่เยอะ อ่ะ โอเค สิบพัน โอ้มึง อีกแล้ว โอ้เป็นบ้าเป็นบอไปเลยวันนี้ แม่งมาเจ็ดร้อยหมดหน้าตักไปเลยมา โอ้นี่อื้อมากยอมเลยวันนี้โอ้หงุดหงิดทั้งวันแล้วเนี่ย อ่ะ โอ้หยุดโอเค มาข้างบนสักหนึ่ง โอเค มาดูกันไม้นี่จะจ่ายหรือเปล่าโอ้วันนี้ไม้แรกไม่จ่ายจ่ายนิดเดียว โอ้ไม้สองตกดำโอ้นี้ยอมเลยวันนี้แปะกับพี่คิงแม่งไม่โอเคกันเลยเออ เคสามสวยมาดอกนี้มีเจรอแล้ว ขอชิงช่องหนึ่งได้ไหมชิงช่องหนึ่งให้กูเถอะ เอก็ได้สักตัวเออชิงช่องหนึ่งให้กูได้ไหมได้ได้ได้เคอยู่ชิงหนึ่งชิงหนึ่งเออร้อยหกสิบแม่งนิดเดียว โอ้โห โอเคยังดีพันสามโอ้ได้มาค่าไม้ตกดำคืนมาชิงโอ้ย แม่งโอ้โหแม่งลายสวยจัดโอ้โหแล้วว่าวทิ้งหมด โอ้นี้ เคเออ ประทัดคิวสามไม่ได้ โอ้นี่ตื้อจัดจัดเกมแม่ง เจสิบสาม อ่ะเคขยับมาฟับแปะนอนดอกนี้เท่าไหร่แปะนอนแปะนอนโผล่หัวมาแล้ว ปังโอ้ย แม่มึงโอ้ยสามพันเก้า สุดโอ้ยสี่พันสองกลมๆโอ้ยวันนี้กู เออหือดู โอ้ โหนี่กูยอมวันนี้เกมแม่งกว่าจะยอมจ่ายให้เราดูเพื่อนโอ้แม่งแปะนอนดอกนี้ ลั่น โอ้โห เอาไง มาต่อสักนิดนึง โอ้แม่งวันนี้ยอมเลยว่าเกมแม่ง แข็งกับกูเหลือเกินโอ้แม่งแปะนอนเมื่อกี้โคตรสวย จังหวะเมื่อกี้เคไหลแล้วแปะนอนซ้ำนะโอ้ย โอ้แม่งมือสั่นเลยเนี่ย โอ้ อย่าไปเฉียดลูกอย่าไปเฉียด มา โอเคลองเปลี่ยนตัวคูณหน่อยเอาสิบสิบพอ โอ้ เออ คิวหนึ่งไม่ได้ ประทัดมาสวยดอกนี้พันห้าเค โอ้วันนี้รอบค่ำเอาอีกแล้ว เอ หนึ่งไม่ลงไม่เป็นไรเพื่อนครับ โอ้ยพันหกโอ้ โอ้นี้รอบค่ำได้อีกแล้วโอ้ช่วงนี้ดวงเราฝากกับรอบค่ำอย่างเดียวเลยวันนี้ช่วงกลางวันไม่โอเคจริงๆ โอ้ยเอา เท่าไหร่เออมึง โอ้ พันเดียวแล้วดู bet สิบ bet bet สิบสี่เมื่อกี้จ่ายสี่พันสองมึงดู bet ยี่สิบจ่ายเก้าร้อยกว่า โอ้เออยังได้อยู่ เค หนึ่งได้ไหม เค หนึ่งได้เออไม่ได้ เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ซ้อนสองรอบติดเลย เหลือเชื่อ ประทัดต่อ อีกนิด หมื่นได้ไม่ได้โอเค โอ้วันนี้ กู หลับฝันดีแล้ว สองพันแปดร้อยยี่สิบ โอเค โอ้ดู มา เราจะไม่เพิ่มเบ็ดกันก่อนมันแตกสองไม้ติดมีความ น่าเอารอบสาม บ้าไปแล้ว โอ้นี่ด้านนอกด้านในนอนกระจุยกระจายเลยดูโอ้ มาดูกันเดี๋ยวเราจะไม่เพิ่มเบ็ดก่อนเราขอดูสถานการณ์กันก่อนนะเออ อย่าตกนะลูกนะ มึงผ่านมาสองไม้ติดๆแล้วมึงอย่ามาตกเอาไม้นี้นะกูบอกก่อน โอเค เข็มเริ่มสั่นกูเอาแค่นี้แหละ อ่ะ เอะ อืม เออ เอ หนึ่งได้ไหมได้สวย มีสิบไม่ลง โอเค หกร้อยเจ็ดสิบสองโอเคเหลือห้าหมุนมาดูกันว่าจะขาดทุนหรือเปล่านะถ้าไม้นี้ขาดทุนเราเลิกแต่ถ้าไม้นี้ยังมีกำไรอยู่เดี๋ยวเราต่อโอ้ วันนี้รู้สึกว่ามาดีแปลกๆรอบค่ำวันนี้นะนอนสองรอบสามรอบติดเลยเมื่อกี้ เหลือเชื่อ เออ เออยังไง เอ หนึ่งได้ได้อยู่โอ้แม่งพอดีเป๊ะ A โอ้โหกำไรร้อยเดียว เริ่มไม่จ่าย พันร้อยโอเคยังดีไหมนี่ยังถือไม่ขาดทุนนะ แม่ง โอ้อื้อจัดจัดวันนี้หายโล่งเลยวันนี้โอ้สมองปลอดโปร่ง โอ้วันนี้กูอื้อทั้งวันแล้วเนี่ยวันนี้ ไปไหนก็ตายไปไหนก็ตาย แม่มึงเอาอีกแล้ว มาอีกแล้วดำมาอีกแล้ว โอ้โห มา เอ่อขอดูหมุนแรกก่อนแล้วกันโอเค อ่ะ ขอข้างบนก่อน โอเคเอาสิบสิบพอ มั่วแล้วกูเล่นมั่วแล้วตอนเนี้ยไม่มีเทคนิคส้นตรงส้นตีนแล้วกูกดมั่วล้วนๆเลยตอนนี้นะ แต่จะไม่กดตัวคูณสูงเด็ดขาดวันนี้สัญญาตัวเองแล้ววันนี้พี่คิงลองมาแล้ว กูกดคูณสิบสองยังไม่ผ่านวันนี้เออ เอา รอบสี่ โอ้โหนี่นอนบ้าไปเลย โอ้ เหลือเชื่อ โอ้ยพันแปด โอ้นอนสามรอบสี่รอบติดเคโอ้ย เอาแล้วกูว่านี่กูถึงหมื่นกูถึงหมื่นเถอะวันนี้โอ้โห ถึงหมื่นแน่มึงเชื่อกูวันนี้เออ เคสองเคไม่ลง ถึงไหมเหลือพันสี่ ถึงไหมถึงเถอะเพื่อนอีกนิดอีกนิด เออสิบช่องหนึ่งทีเออได้สวย เคสองสวยมาแล้วเก้าพันแล้ว อือหือไม่ได้ดูดอกนี้ อือ เจ อ่ะ คิวสิบเอ้าโหไม่ถึงว่ะ โอ้ยมานี้ก็ยังได้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เคโอ้โหนี่แปะนอนบ้าไปแล้วดูโอกาส โอ้นี่ เอาจริงๆโอกาสเข้าแปะนอนนี่น้อยมากเลยนะโอ้แต่วันนี้นอนบ้าไปเลยนอนเหมือนบั๊กอืม ไม้นี้ สุดท้ายท้ายสุดเรามาดูกันว่าจะถึง หมื่นหรือเปล่า อ่ะกลัวตัวคุณเดิมนี่แหละ โอ้โหว่าไม่ถึง โอ้ไม้เป็นไม้แล้ว โอ้วันนี้ ตกดำยังน่ากลัวเหมือนเดิม อ่ะ โอเค มาสิบสองดู โอเค ลูกโอเคพอแค่นี้แหละ โอ้ มาดูกันว่าไม้นี้จะจ่ายหรือเปล่าไม้นี้ไม่จ่ายพี่คิงก็เลิกแล้ว รู้สึกว่าเราจะเล่นนานเกินไปแล้วอุ้ย เจได้ได้อยู่สวย มีมีอะไรบ้างล่ะเออได้สิบสวยประทัดประทัดรอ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 โอ้โหได้แค่นั้นขอ เอ หนึ่ง โอ้ยทำไมมันแข็งจังเลยโว้ย เอ หนึ่งไม่ได้เหรอ โอ้โหวันนี้ แปะนอนแวบแวบพันเจ็ดอุ้ยหมื่นแล้วหมื่นแล้วหมื่นแล้ว สิบสวย เอาแล้วเออหมื่นแตกแล้วครับโอ้โห โอ้ย สองพันเจ็ด โอ้นี้กูหมื่นแตก เออ เอ หนึ่งไม่ลง อีกสองหมุนเออได้ไหมอีกนิดนึงหมื่นพันขอหมื่นพันหมื่นพันได้ไหม เคเออ คิวได้อยู่ โอ้โหค่าสามบาท โอ้ บ้าไปเลยวันนี้แปะนอนกระจุย สี่รอบติดโอ้โหเอาจริงๆโอกาสแบบนี้กูยกให้หนึ่งในพันในร้อยเลยแม่งแทบจะไม่มีพี่คิงมาเล่นหลายคนก็เห็นแล้วว่าแม่งแปะนอนน้อยมากช่วงนี้เอาจริงๆแปะแทบจะไม่นอนเหมือนเขาเอาออกอะโอ้วันนี้รอบค่ำแปะนอนสี่รอบติด โอ้แล้วจ่ายทุกไม้เออแต่ก็ตกดำชิบหายเหมือนกันนะโอเคไม่ต่อแล้ววันนี้พอแค่หมื่นพันนี่แหละนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วเช่นเคยไม่แนะนำไปเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงโอ้รอบนี้แก้แค้นสำเร็จแล้วฝันดี โอ้ <laughs> กูจะพูดอะไรบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ